ก็จะมีเชือกมาให้ด้วยนะ ซึ่งคู่ที่แล้วที่ผมซื้อเนี่ยมันไม่มีเชือกแถมนะ อันนี้มีเชือกขาวแถมมา ตอนนี้เนี่ยผมได้ลองใส่แล้วก็เอาไปวิ่งด้วยนะอ๋อมันสว่างทะลุมากมายโซตัวนี้คือ 8 มาจาก 860 V2 ค่าที่สุดของฝั่งเอเชียแล้วแหละนะครับ สรุปก็คือรองเท้าคู่นี้คือ คุ้มละที่จะในการลงทุนอะ สวัสดีในวันฟ้าหม่นนะฮะ วันนี้เรา จะมารีวิวรองเท้าสีที่เข้ากับท้องฟ้าช่วงนี้มากนะครับ เป็นสีเทาๆนะครับ นั่นก็คือตัว 2002R นะครับ บรรยากาศหลังบ้านนี้เหมือนฝนจะตกนะฮะ คู่นี้เป็นตัว RO นะครับ ก็เพิ่ง มา restock กันตอนนี้นะครับ ในกล่องให้อะไรมาบ้างนะฮะ ก็จะมี อันนี้จะเห็นว่านี่คือแสงธรรมชาตินะครับ ก็จะเป็นสีเทาแบบนี้แหละครับ เทาอ่อนๆเนาะ ก็จะมีเชือกมาให้ด้วยนะ ซึ่งคู่ที่แล้วที่ผมซื้อเนี่ยมันไม่มีเชือกแถมนะ อันนี้มีเชือกขาวแถมมา มีแค่นี้เลย นะครับ เป็น 2002R RO คู่นี้ผมซื้อเป็นไซส์ 11 US ขึ้นมานะครับ คู่แรกที่ได้ที่ซื้อมาเนี่ย เป็นตัวไซส์ 10 นะครับ ก็จะรู้ว่ามันจะต่างกันขนาดไหน เดี๋ยวค่อยมาดูตัวแรกที่เอามาเป็น RC นะครับ เดี๋ยวลองมาเทียบสีกันอีกทีเนาะ มาว่าตัว รายละเอียดของ ตัว 2002R เลยแล้วกันนะครับ ซึ่งโดยพื้นฐานแล้วมันจะเหมือนกันตั้งแต่ผมเขียนลงเพจไปรอบที่แล้วนะครับ แต่ว่าไม่ได้ทำเป็นวิดีโอก็เลยอยากจะทำเป็นวิดีโอ อีกทีหนึ่ง ซึ่งตอน นี้เนี่ยผมได้ลองใส่แล้วก็เอาไปวิ่งด้วยนะ อยากรู้เหมือนกันว่าอารมณ์รองเท้าที่เป็น midsole รองเท้าวิ่งเนี่ย มันจะประมาณไหนนะครับ เรามาสรุปก่อนแล้วกันเนาะ รองเท้าตัว 2002R ที่เป็น RO นะครับ ตัวนี้ RO จะเป็นสีเทา อีกตัวหนึ่งจะเป็นออกสีครีมครีมนะครับ ตัว upper นะครับ เป็นหนังนะครับ หนังกลับนะครับ มีเป็นผ้าเมชนะครับ จะเห็นว่าตะข่ายเนี่ยมันห่างมากเลยนะครับ ซึ่ง มัน สว่างมันเป็นรูขนาดที่ว่ามันมองทะลุได้สบายเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองดูที่ในมุมนี้จะมองเห็นไหม เห็นแสงที่เข้ามาไหม นี่ นะ นะ เห็นแสงเข้ามาไหมครับข้างใน โอ้โหมันสว่างทะลุมากมายแต่ค่อนข้างเหนียวนะครับคือไม่ขาดง่ายหรอกถ้าไม่ไปเกี่ยวอะไรจริงๆจังๆนะครับ ตัว upper เป็นหนังนะครับหนังกลับ นะครับคลิปตัว toe box นี่คลิปด้วยวัสดุสะท้อนแสงนะครับแต่ว่าอันนี้ไม่ได้ กลางวันนะครับไม่ได้ถ่ายภาพมา แล้วก็ตัวที่ ดันทรงนะครับที่ล็อกตัวทรง toe box เนี่ยก็จะเป็นหนังเรียบนะครับสีเทาเข้มนะครับมีโลโก้ N นะฮะร้อยด้วยเชือกสีเทานะครับซึ่งเขามีเชือกสีขาวแถมมาเนาะ นะครับด้านหน้าของลิ้นรองเท้านะครับ เป็นหนังเรียบสีเทาเข้มนะครับแล้วก็ตัวโลโก้นะครับ New Balance Running นะครับ เป็นสี เป็นวัสดุสังเคราะห์ เหมือน พลาสติกนะครับขึ้นรูปขึ้นมามาด้านข้าง เป็นโลโก้ N นะครับสะท้อนแสงนะครับ ยาวมาจนถึงด้านหลังเป็น ตัวหนังกลับนะครับ มาด้านหลังตรงนี้ ตัวบนขอบข้อเท้านะครับ ส้นเท้าก็จะเป็นหนังเรียบสีเทานะครับก็จะเป็นหนังกลับในส่วนที่รับส้นเท้านะครับ แล้วก็มีโลโก้เนาะด้านในเป็นผ้านิ่มนะครับเป็นผ้านิ่มนะครับเนื้อละเอียด สัมผัสนี่คือคุณภาพดีเลยนะฮะ ตัว insole นะครับก็จะมีความ หนึบๆนะครับ หนึบๆออกแนว PU เนาะออกแนว PU ไม่เหมือน insole แบบปกติก็จะให้ความ นุ่มๆหนึบๆนะครับเหมือนจะเป็นสไตล์รองเท้าวิ่งอะนะ มาที่ midsole พิมพ์ไว้ด้วยคำว่า energy นะครับรองรับ แรงกระแทกนะครับตรงนี้จะเป็นตัวล็อกข้อล็อกตรงเท้าไม่ให้มันพลิกนะครับซึ่ง860เนี่ย midsole ตัวนี้คือ8มาจาก860 V2 เนาะ860เนี่ยเป็นรองเท้าในซีรีส์ที่ในลักษณะที่เด้งๆดึงๆนะฮะตรง ส่วนกลาง ก็จะเป็น โฟมนิ่มๆนะครับ พิมพ์คำว่า New Balance นะฮะ จะเห็นว่ายางนี่คือ หนานะฮะทนแน่นอนบอกได้เลย ทนแน่นอน นะครับก็จะวางจุดต่างๆเพื่อรองรับเป็นรองเท้าวิ่งได้เลย นะฮะ ยาง ช่วงรับส้นเท้านี่หนาเตอะเลย หนามาก นะครับเป็นยาง Endurance นะฮะ เดี๋ยวผมมาลองเทียบกับ คู่หนึ่งนะฮะ อันนี้เป็น RC นะฮะ ตัว RC เนี่ย มันจะเป็นหนังกลับด้านบนนะครับอันนี้เป็นหนังเรียบเนาะ RC เป็นหนังกลับออกสีน้ำตาล มากกว่า ซึ่งตัว OG นะครับ ตัว Original จริงๆเนี่ยเท่าที่ทราบมันจะเป็นออกสีน้ำตาลเข้มๆนะครับ มันจะไม่ใช่หนังกลับ มันจะเป็นหนังแบบ หนังเรียบประมาณอย่างนั้นนะครับแล้วจะเป็นแบบเงาๆหน่อยหนึ่งเนาะ ซึ่งพอมาเป็นสี RO เนี่ยมันจะเป็นสีเทาแบบสว่างๆ เป็น light gray นะครับ เขาบอกว่าเป็น เทาที่ใกล้กับ 990 V5 มากที่สุดว่าอย่างนั้น พอมาวางคู่กันอย่างนี้ เอาเข้าจริงๆนี่คือมันสวยนะ สวยไปคนละแบบ ตัวสีเทาเข้มๆ ออกน้ำตาลนี่ก็ ดูผู้ใหญ่นะ อันนี้ก็ดู เบาๆนะฮะ แต่ว่าตัวเนื้อ ของตัวหนังกลับนี่โอเคเลยนะครับ อ่ะ อันนี้ก็ รีวิว คร่าวๆ แล้วใส่เป็นยังไงมั่งนะครับ ผมเอาไปลองใส่เป็น รองเท้าวิ่งลองดูนะครับ ประมาณ 5 กิโลนะครับ 5 กิโล ถามว่าความสบายเนี่ย มันก็อารมณ์ของ รองเท้าวิ่งของ 860 นั่นแหละ ที่ลักษณะของ 860 เนี่ย มันจะเป็นรองเท้าที่ออกเด้งๆนิดนึงนะครับ ดีดๆนิดนึง ใช้วิ่งได้ไหมก็ได้ในระดับหนึ่ง แต่พอด้วย upper มันมาเป็นหนังกลับนะครับ มันก็เลยรู้สึกว่ามันจะหนักนะครับ หนักสำหรับเป็นรองเท้าวิ่งยุคนี้นะครับ แต่ถามว่าถ้าความสบายความ โล่งระหว่างใส่เนี่ย เย็นสบายดีเลยนะฮะ เพราะว่ามันเป็นตาข่ายที่ค่อนข้างตา ห่างนะครับ ตาค่อนข้างห่างนะครับ ใส่สบายใช้ได้เลย นะครับ จะเห็นว่าเป็น รองเท้าที่ลงตัวมากๆ คู่หนึ่งผมมองว่าเป็นคู่ที่ เป็นรุ่นที่คุ้มที่สุดแล้วนะฮะสำหรับรองเท้าในเรทราคา 4,290 เนี่ย ซึ่ง ถือว่าคุ้มทั้งวัสดุทั้งการออกแบบแล้วก็ การสวมใส่นะครับ สบายมากนะฮะ ในเรทนี้แหละนะครับ ซึ่ง ถ้าจะแพ้ก็คงจะไปแพ้รุ่นสูงของเขาละกันนะครับ รุ่น Made in US ต่างๆนะ ถ้า ก็เห็นว่าคน ที่ นักรีวิวเขาได้รีวิวไว้เนาะถ้ามีโอกาสจะเอามาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าใครที่จะเริ่มทำความรู้จักกับ New Balance นะครับ 2002R เนี่ย ไป เก็บมาก่อนเลยนะครับ มันจะเป็น feeling เป็นรองเท้าที่จะอยู่ตรง กลางเลยนะ คุ้มค่าที่สุดของฝั่งเอเชียแล้วแหละ นะครับ ทั้งวัสดุที่ดีมากๆเลยนะครับ ดีมากๆ นุ่ม นุ่มมากนะ นุ่มมาก แล้วก็ได้ รองการรองรับ ที่ดีนะครับ นุ่มได้ feel รองเท้าวิ่งเลยนะครับ นุ่มๆเด้งๆนะฮะของ 860 เลยแหละนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นข้อมูลนะครับ ให้เพื่อนๆที่ ยังลังเลอยู่กับเจ้า 2002R เนี่ยได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ สรุปก็คือรองเท้าคู่นี้คือ คุ้มและที่จะในการลงทุนอะเนาะคุ้มมากๆ เชื่อ ผมได้เลยนะฮะ ลองดูนะครับ ท่านจะได้รองเท้าที่ได้ใส่ทำงานด้วย ใส่วิ่งได้แน่นอนนะครับ เป็นบางเวลานะฮะ แล้วก็ใส่สบายใส่ได้ทั้งวันนะครับ ขอบคุณนะครับ